สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง ThePomanx อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาชม replay ย้อนหลังการเล่นอีรินนะครับสอนการเดินเกมสำหรับ carry นะครับก่อนที่เราจะไปดูนะครับเรามาดูส่วนของ rune พลังแฝงแล้วก็ไอเทมกันก่อนนะครับเรามาส่วนของไอเทมกันก่อนนะครับไอเทมที่ผมใช้ก็เซตนี้เลยนะครับชิ้นแรกออกเป็นรองเท้าเจาะเกราะเวทนะครับชิ้นที่ 2 ผมออกเป็นดาบ critical นะครับเพิ่มความแรง critical อัตรา critical ชิ้นที่ 3 ผมออกเป็น The Beat นะครับเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ดูดเลือดนะครับชิ้นที่ 4 ผมออกเป็น Felis Tooth นะครับดาบแดงชิ้นที่ 5 ผมออกเป็น Morning Star นะครับเจาะเกราะ carry นะครับเพิ่มความเร็วโจมตีกับอัตรา critical ชิ้นสุดท้ายผมออกเป็น Arctic Orb นะครับกดแข็งนะเอาไว้หลบ skill ต่างๆนะครับส่วนต่อไปเป็นพลังแฝงนะครับพลังแฝงที่ใช้เป็น Protection นะครับหรือว่าโล่นั่นเอง ส่วน rune ที่ใช้ Rampage 10 เม็ด Play 10 เม็ด Stand 10 เม็ดนะครับ ส่วน spell เกมนี้ผมใช้เป็น Flicker นะครับ โอเคครับ จะเป็นยังไงเราไปดูการชม replay ย้อนหลังการเล่นอีรินกันได้เลยนะครับ แล้วเราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ อันดับแรกเราก็เข้าไปเลน carry หรือว่าเลน Abyssal Dragon ก่อนนะครับ การเล่น carry ที่ดีนะครับ เราก็ควรเคลียร์ creep ก่อนหรือว่าหาจังหวะตอดให้เลือดศัตรูเหลือน้อยที่สุดนะ ก็จะทำให้เราเล่นได้ง่ายนะครับ อันดับแรกนะครับ การเล่นอีรินนะครับ เราก็ควรใช้ skill 1เช็คพุ่มหรือว่าหาจังหวะการเล่นนะ เพราะว่า skill 1 skill กว้างด้วยนะครับ สามารถ slow แล้วก็ทำ damage ได้ง่ายนะ แล้วเราก็ค่อยๆ ตีหาเงินไปก่อนนะครับ การเล่นต้นเกมอีรินก็จะเป็นตัวที่บางนะหรือว่าตัวที่เบานะสำหรับต้นเกม ไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็หาจังหวะการเล่นได้เรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเราก็ควรแบบตีธรรมดาหรือว่าหาจังหวะการเล่นกับเพื่อนไปแบบชิลๆหรือว่า safe safe นั่นเองนะครับอันนี้ mage เรามาเติมแล้วก็ค่อยๆ หาจังหวะการยิงนะ เพราะว่าเกมนี้ผมเอา rune ดูดเลือดมานะครับ ดูดเลือดแวมไพร์หรือว่า rune Prey นั่นเองนะครับ ก็จะมีข้อดีนะครับ เมื่อเราตีธรรมดานะครับ เราก็จะดูดเลือดได้นะครับช่วงนี้เราก็ค่อยๆ หาจังหวะการเล่นนะครับ ค่อยๆตอดเลือดฝั่งตรงข้ามไปนะครับ ยิ่งเราตอดเลือดได้มากเท่าไหร่นะ ฝั่งเราก็จะเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนะครับช่วงนี้ก็ได้ first blood มานะ เป็นการที่ได้ first blood ที่ดีนะครับ เพราะว่า mage ฝั่งตรงข้ามไม่ลงมานะ แล้ว mage ฝั่งเราลงมาเติมนะครับ ก็จะทำให้เราเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับผม ส่วนเวลาที่เราเล่น carry นะครับ เราก็ควรตีป้อมหรือว่าหาจังหวะการฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ จะทำให้เราเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนะครับช็อตนี้เราก็เห็นป่าฝั่งตรงข้ามมาเคลียร์ creep นะครับ หรือว่ามาหา เราก็ค่อยๆ หาจังหวะการเล่นกับมันนะครับผม ช็อตนี้ mage น่าจะหลุดนะ หรือว่าเน็ต ping ไม่รู้นะครับ ก็โดนผมตอดไปนิดนึงนะ แล้วก็ป่ามันไม่มี ulti นะครับ เล่นได้ยากนะ ก็โดนเราเก็บ kill ไปนะครับผม แล้วเราก็คอยตอดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเรามี red นะ การที่เรามี red เราก็ตี slow นะครับผม เราก็จะสามารถฆ่าได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ แล้วเราก็เอา rune Prey หรือว่า rune ดูดเลือดแวมไพร์มานะ เราก็จะตีธรรมดาแลกเลือดหรือว่า sustain ได้ง่ายนะ ช็อตนี้ก็เป็นช็อตวัดใจนะครับ เป็นการเวทป่าหรือว่าหาจังหวะการเล่นที่แบบเสี่ยงๆนะครับ เวลาเราเล่นนะครับ เราก็ควรหาจังหวะ safe safe นะครับ ช็อตนี้ก็ผมมั่นใจใน damage แล้วก็มั่นใจในเพื่อนนะครับ ก็เลยเข้ามา invade ฝั่งตรงข้ามนะ การที่เรา invade ฝั่งตรงข้ามก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่มีเงินมาสู้กับเรานะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเรา invade ได้เราก็ควร invade นะ invade ไม่ได้เราก็ควรถอยนั่นเองนะครับช็อตนี้ผมก็ flicker ออกมานะครับ จะทำให้เราตายได้ยากกว่าเดิมนะครับผม อีรินก็เป็นตัวระยะอีกตัวหนึ่งที่เล่นดีนะ หรือว่าเล่นได้โหดนะครับ เพราะว่าอีรินสามารถจ่าย damage ได้แบบรุนแรงนะครับ แล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับ การที่ฝั่งตรงข้ามเลือดเหลือครึ่งหลอดหรือว่า แบบเลือดน้อยๆนะครับก็จะโดนอีลินปิดงานได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมช่วงนี้ผมก็ invade ฝั่งตรงข้ามก่อนที่จะมาเคลียร์ creep นะครับผมพอผมจะไปเคลียร์ creep นะครับป่าฝั่งตรงข้ามก็โดดเข้าต้นไม้นะครับแล้วเราก็ค่อยๆต่อ damage ให้เพื่อนนะครับจะทำให้เพื่อนเราไม่ตายแล้วก็เล่นได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับการที่เล่นอีลินนะครับเราก็พยายามตีดูดเลือดนะครับจะทำให้เราไม่ต้องกลับบ้านบ่อยๆนะเพราะว่าเราเอา rune ดูดเลือดมานะครับผมช็อตนี้เราก็ค่อยๆหาจังหวะการเล่นนะครับถ้าเพื่อนเราโดนไล่มาเราก็ช่วยเพื่อนนะครับผมแล้วเราก็หาจังหวะการตี object หาพื้นที่ในการเล่นให้เพื่อนนะครับถ้าเราได้ object หรือว่าได้มังกรเราก็จะมี damage ในการเล่นมากขึ้นนะครับผมตอนนี้เพื่อนเราก็โดน ulti double trouble นะครับผมหรือว่า ulti ลาวิวนั่นเองนะครับเราก็ค่อยๆหาจังหวะการเล่นนะครับการใช้ skill หนึ่งในการเช็คพุ่มหรือว่าค่อยๆหาจังหวะการเล่นนะถ้าฝั่งตรงข้ามมาเยอะเราก็ไม่ต้องตีก็ได้นะครับช็อตนี้ผมแหลมนะครับนึกว่าฝั่งตรงข้ามตีมังกรนะก็เลยมาเคลียร์ creep นะครับแต่ฝั่งตรงข้ามไม่ตีนะครับก็เลยปิดงานผมไป พอเราเกิดมาแล้วนะครับเราก็กลับไปเคลียร์ creep หรือว่าค่อยๆหาจังหวะการเล่นกับเพื่อนนะครับควรที่จะหาเงินนะครับผมว่า carry ก็เป็นตัวที่ต้องการหาเงินนะถ้าได้เงินมากเท่าไหร่นะครับการเล่นของเราก็จะเล่นง่ายกว่าเดิมนะครับผมช่วงนี้ก็ตีนกตีปูตีปูปูปลาปลาไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆต่อ damage กับฝั่งตรงข้ามนะจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเล่นได้ยากนะครับการที่ป่าฝั่งตรงข้ามหรือว่า assassin ฝั่งตรงข้ามล้วงเราไม่ตายนะครับก็จะทำให้เรามีพื้นที่ในการเล่นมากขึ้นนะดังนั้นเราก็ควรเล่นให้safe safe นะครับหรือว่ารอจังหวะการเข้าออกของ assassin ที่จะมาล้วงเรานะครับถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ได้ล้วงเราหรือว่าหาจังหวะการเล่นกับเพื่อนเรานะครับเราก็ค่อยๆต่อ damage ไปนั่นเองนะครับส่วนใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับอยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับใครที่อยากเล่น carry ตัวพิวๆหรือว่า carry สายแบบ assassin นิดๆนะครับใช้ skill play หน่อยๆนะครับผมก็แนะนำเป็นอีลินเลยนะครับ damage จัดจ้านนะหาจังหวะการเล่นได้ง่ายนะช่วงนี้ผมไปป้องกัน invade นะครับพอฝั่งตรงข้ามมา invade red ฝั่งเรานะครับการที่ฝั่งตรงข้ามมา invade ฝั่งเรานะครับฝั่งเราก็จะไม่มีเงินแล้วก็หาจังหวะการเล่นได้ยากนะดังนั้นนะครับเราก็ควรปกป้องป่าฝั่งเราด้วยนะครับจะทำให้ทีมเราเล่นได้ง่าย แล้วก็หาจังหวะการเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับการเล่น carry ก็ประมาณนี้นะครับหาจังหวะการเล่นแล้วก็คอยไปเติมเพื่อนนะครับหาจังหวะเคลียร์ creep ดวลกับ carry ฝั่งตรงข้ามนะยิ่งเราดวลได้มากเท่าไหร่นะแล้วเราชนะ fight หรือว่าชนะ carry ฝั่งตรงข้ามนะทีมเราก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นนะหาจังหวะการเล่นอะไรก็ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ solo Abyssal Dragon นะครับ เพราะว่าเพื่อนเราไม่ตีนะครับ เราก็ตีมาเพื่อจะมาเพิ่ม damage ให้เรานะครับ ยิ่งเรามี Abyssal Dragon นะ เราก็จะสามารถ burst damage ได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ส่วนเวลาเราตีมังกรหรือว่าตี object นะครับ เราก็ควรเก็บ skill ไว้แบบ last object ด้วยนะครับ ไม่งั้นเราจะเวลาเราแบบตีแล้วเราพลาดนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะแย่ง Abyssal Dragon หรือว่าแย่ง object ได้ง่ายนะครับตอนนี้ก็1-1กับ carry นะครับ การที่เรามีเงินมากกว่า carry ฝั่งตรงข้ามหรือว่าเรามี buff Abyssal Dragon นะครับ ก็จะทำให้เราสามารถ solo queue ได้แบบนี้เลยนะครับผม แล้วเราก็ค่อยๆฟาร์มไปนะครับผม หาจังหวะการเล่นต่อไป รอ creep เข้าแล้วก็ค่อยๆเคลียร์ creep ไปนะครับ ส่วนเวลาเราเล่น carry นะครับ เราก็ควรอ่าน map ด้วยนะครับว่าฝั่งตรงข้ามจบตรงไหนนะครับ carry mage ฝั่งตรงข้ามหายไปไหนนะเราก็จะมีพื้นที่ในการเล่นง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับช็อตนี้ฝั่งตรงข้ามโผล่ตรงกลางนะ ก็จะทำให้เราสามารถตีป้อมได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับผม พอเราตีป้อมเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะสามารถ เคลียร์อีก wave ได้นะหรือว่าหาจังหวะการเล่นอีก wave ได้นะครับว่าเกมนี้เรามีเงินมากถึงมากที่สุดนะครับก็จะทำให้เราสามารถ solo queue หรือว่าหาจังหวะการเล่นได้ง่ายนะครับ carry ฝั่งตรงข้ามก็เดินมาแบบงงๆนะครับโดน ulti อีลินไปนะครับชุดเดียวก็ตายเลยนะครับผมแล้วเราก็จะสามารถตีป้อมได้แบบฟรีๆนะครับหรือว่าจะมาเอา buff ก่อนก็ได้นะครับจะทำให้เราสามารถเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับการลด cooldown skill ของเราก็จะเร็วขึ้นนะครับผมช่วงนี้เราก็ตี blue ไปก่อนนะครับเพื่อลด cooldown skill ให้แบบเร็วๆนะแล้วก็จะสามารถใช้ skill ได้แบบเฟี้ยวๆนั่นเองนะครับตอนนี้ป่าฝั่งตรงข้ามแบบเหลืองนะครับหรือว่าแค่ ulti ไปแล้วนะครับเราก็ค่อยๆฆ่าได้ หรือว่าหาจังหวะการเล่นได้ง่ายนะครับพอเราฆ่าได้นะครับเราก็จะตีป้อมนี้ได้นะเพราะว่าเรามีทั้งเงินแล้วก็มีทั้ง damage นะครับจะทำให้เราสามารถเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนะอีลินก็เป็นตัวที่แบบโหดอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับการเล่น ROV ใน patch นี้นะก็เป็นตัวที่โดน nerf มาแล้วก็ยังเล่นได้อยู่นะครับใครที่อยากจะไปเล่นก็สามารถเอา trick เล็กๆน้อยๆที่ผมฝึกหรือว่าผมแนะนำไปเล่นได้นะครับผมแล้วเราก็มาวน loop ฟาร์มหาจังหวะการเล่นกันต่อนะแล้วก็ค่อยไปเติมเพื่อนนะครับการที่เราฟาร์มก่อนไปเติมเพื่อนนะครับเราก็จะมีเงินไปช่วยเพื่อนได้มากกว่าเดิมนะครับแล้วก็เข้าจังหวะสุดท้ายหรือว่าเข้าจังหวะ 2 ก็จะมีโอกาสตายได้ยากกว่าเดิมนะครับการเล่น carry ดังนั้นนะครับการที่เราเล่นนะครับเราก็ไม่ควรเดินไปเปิดหรือว่าเอาหน้าไปถูฝั่งตรงข้ามเกินไปนะจะทำให้เราตายได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับช็อตนี้เราก็กด ulti สาดไปแล้วค่อยๆหาจังหวะการเล่นกับเพื่อนไปนะเพื่อนเราก็จะเล่นได้ง่ายนะครับช็อตนี้เราก็เก็บ2หรือว่าหาจังหวะการเล่นนะครับพอเราตีนะครับเราก็ควรแบบหาจังหวะพื้นที่ในการตีนะเวลาเราแบบหาจังหวะพื้นที่ในการตีไม่ดีนะครับเราก็จะโดนล้วงได้ง่ายนะครับช็อตนี้ก็เก็บหมดนะครับแล้วก็ตีกลางนะครับผมตีป้อมไปก่อนการที่เราได้ป้อมเราก็จะมีพื้นที่ในการเล่นมากขึ้นนะครับการที่ป้อมฝั่งตรงข้ามไม่มีนะครับเราก็จะเวทป่าหรือว่าคุม object ได้ง่ายนะครับดังนั้นนะครับถ้าเรามีโอกาสตีป้อมนะครับเราก็ควรตีป้อมนะเพราะว่าป้อมเป็น position ที่แบบถ้าเราได้เราก็จะมีพื้นที่ในการเล่นมากขึ้นนะครับผมส่วนเวลาเรา fight นะครับเราก็ควรจ่าย skill ให้แบบคุ้มที่สุดนะครับตีธรรมดาตีธรรมดากด ulti นะครับผมจากนี้อารัมมาล็อกผมก็โดน ulti ผมสาดไปนะครับการที่อารัมมาเล่นหรือว่าโดนล็อกแบบนี้เราก็จะเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนะครับเพราะว่าตัวที่จะมาล็อกเราหรือว่ามาหยุดเราก็จะไม่ค่อยมีนะครับผมช็อตนี้เราก็ฟาร์ม blue ไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆหาจังหวะเล่นกับเพื่อนนะครับถ้าเล่นไม่ได้จริงๆเราก็ควรหนีหรือว่าควรหาจังหวะการออกนะครับถ้าเราฝืนนะครับเราก็จะโดนลุมตายได้นั่นเองนะครับผมช็อตนี้ผมก็โดนปิดนะครับผมก็พยายามหาจังหวะการเล่นนะคอยสาด skill คอยจ่าย damage ให้ได้มากที่สุดนะครับก็เก็บมาได้1ตัวนะครับแล้วก็เพื่อนก็มาปิดช่วยนะครับเราก็หาจังหวะการเล่นนะครับ คอยต่อ damage ให้เพื่อนนะครับ แล้วก็กลับไปเคลียร์ creep นะครับทำให้ creep เข้าบ้านฝั่งตรงข้ามแล้วเราก็จะตีป้อมได้ง่ายนั่นเองนะครับการที่เราได้ป้อม3ทางหรือว่าหาจังหวะการเล่นแล้วได้ป้อม3ทางนะครับเราก็จะมีพื้นที่ในการเล่นมากขึ้นนะการที่เราจะจบบ้านหรือว่าการที่เราจะขึ้นบ้านฝั่งตรงข้ามก็จะทำได้ง่ายนะครับ ช็อตนี้ผมก็ตีป้อมไปก่อนนะครับแล้วก็โดนอารัมล็อกนะ แล้วก็เพื่อนเราก็ลุมเลยนะครับผมแย่มากเลยนะครับ พอเราเกิดมาแล้วนะครับ เราก็ไปช่วยเพื่อนตี object หรือว่าหาจังหวะการเล่นต่อไปนะครับ การที่เล่น Erin ก็ควรที่จะเข้าจังหวะ 2 แล้วเข้าจังหวะสุดท้ายนะจะทำให้ Erin แบบเล่นได้ง่ายนะ หรือว่าเราเข้าจังหวะแรกเราก็ค่อยๆเล่นนะครับคอยต่อ damage ศัตรูไปก่อนนะช็อตนี้ก็น่าจะเป็นช็อตสุดท้ายแล้วนะครับ เราก็เปิดได้เลยนะครับ เพราะว่าเรามี damage ในการ burst damage ง่ายๆนะ damage มันมานะครับ แล้วก็ได้ป่ามันมานะ carry กับ roam ฝั่งตรงข้ามกำลังเคลียร์อยู่ข้างบนนะครับ เราก็จะสามารถเคลียร์กลางไปตีป้อมมันจบได้นะครับผม การเล่นอีรินก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากจะแนะนำ trick การเล่นอีรินยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ส่วนผมก็การเล่นอีรินของผมก็ประมาณนี้นะครับ หาจังหวะการตำแหน่งการเล่นให้ดีนะ แล้วก็คอยทำ damage ให้มากที่สุดนะครับ ส่วนใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับ สกอร์หลังเกมจะเป็นยังไงล่ะครับ เรามาดูกันได้เลยนะครับ สกอร์เกมนี้ก็ 11 ตาย 2 assist 11 นะครับผม ส่วนของที่ใช้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ damage ที่ทำ110,000 นะครับ เข้า fight 22 ครั้งนะครับสำหรับวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ